จีนเปิดตัวเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก Type ศูนย์เจ็ดห้า ลำที่ สาม สื่อ Global Times รายงานว่าจีนได้เปิดตัวเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก Type ศูนย์เจ็ดห้า ลำที่ สาม ในวันนี้ ซึ่งเป็นเรือรบประเภทหนึ่งที่มักเรียกกันว่าเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจลงจอดสะเทินน้ำสะเทินบก ขณะนี้จีนได้เปิดตัวเรือรบขนาดใหญ่ สาม ลำ ด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปี สองพันสิบเก้า โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของจีนกล่าวว่า ประเทศจีนได้เคลียร์ปัญหาทางด้านเทคนิคในการก่อสร้างเรือประเภทดังกล่าว และสามารถสร้างเรือได้อย่างเร็วมาก สนองตอบความต้องการของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ เรือลำดังกล่าวดำเนินการก่อสร้างที่อู่ต่อเรือในเซี่ยงไฮ้ โดย Type ศูนย์เจ็ดห้า รุ่นแรกได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันสิบเก้า และรุ่นที่สองเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสามลำถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือในเซี่ยงไฮ้ การก่อสร้างและการเปิดตัว Type ศูนย์เจ็ดห้า ที่รวดเร็ว บ่งบอกว่าจีนไม่ได้ประสบปัญหาทางด้านเทคนิคใดๆ ในการสร้างเรือรบในระดับนี้ ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงสามารถที่จะผลิตจำนวนมากได้ตามความต้องการ จีนมีความต้องการทางยุทธศาสตร์และยุทธวิธีเร่งด่วนในการพัฒนาเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก เพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งแผ่นดิน และอธิปไตยในเกาะไต้หวัน ด้วยการออกแบบขั้นสูง Type ศูนย์เจ็ดห้า มีลานบินแบบเรียบเพื่อบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ขนส่งที่สามารถส่งกองกำลังจากระยะไกลไปในทะเล เพื่อออกสู่แนวรบ นอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติการได้ดีในตำแหน่งของการป้องกันศัตรูได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้แล้วยังสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ในการปฏิบัติการ และยังสามารถบรรทุกรถถังและรถหุ้มเกราะบนดาดฟ้าโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ได้อีกด้วย เรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก Type ศูนย์เจ็ดห้า นี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพเรือ พี แอล เอ ในการส่งกำลังไปยังทะเลหลวงและปกป้องผลประโยชน์ในต่างแดนของจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากเรือประเภทนี้สามารถทำหน้าที่เป็นฐานการเดินเรือแบบพกพาในภารกิจสะเทินน้ำสะเทินบก ในช่วงเวลาสงบเรือก็ยังสามารถมีส่วนร่วมในภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติได้เช่นเดียวกันทั้งนี้แล้วทั้งสื่อจีนและสื่อต่างประเทศรายงานเมื่อเร็วๆนี้ว่า Type ศูนย์เจ็ดห้า รุ่นแรกได้ทำการทดลองทางทะเลในทะเลจีนใต้ไปตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ขั้นต่อไปของจีนคือการออกแบบเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นใหม่ที่ขนานนามว่า Type ศูนย์เจ็ดหก ซึ่งรายงานอ้างว่าจะมีการใช้ระบบของแม่เหล็กไฟฟ้า